สวัสดีครับ ผมนายชาญณรงค์ พรมสอน ผู้นำเสนอบทความวิจัยเรื่องผลกระทบของความรู้ความสามารถด้านนวัตกรรม และประสิทธิภาพการทำงานของนักบัญชี ที่มีต่อความสำเร็จของกองทัพบก ก่อนอื่นมาดูความสำคัญของปัญหานะครับ กองทัพบกครับกำเนิดขึ้นพร้อมกับการก่อตั้งชาติไทย มีการจัดกองทัพเพื่อทำสงครามกับชนชาติที่เข้ามารุกราน และแผ่ขยายอาณาเขตจนสามารถสถาปนาอาณาจักรไทยขึ้นทางตอนเหนือของประเทศ และได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มาโดยลำดับจนถึงกรุงสุโขทัย กรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์ จบจนถึงปัจจุบันครับ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทำให้หน่วยงานและกำลังพลมีประสิทธิภาพในการทำงาน และนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าของหน่วยงาน การพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้กำลังพลมีคุณสมบัติ มีความสามารถ และมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น เกิดความมั่นใจในการทำงาน มีความจงรักภักดี และความผูกพันต่อหน่วยงาน จนส่งผลต่อความสำเร็จในการปฏิบัติงานของหน่วยงาน เนื่องจากข้อมูลทางการเงินเป็นข้อมูลที่สำคัญสำหรับทุกหน่วยงาน ทำให้งานทางด้านการบัญชีที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเลขและเอกสารทางการบัญชี ต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบ ดังนั้นผู้ทำบัญชีจึงต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงาน ให้มีประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลา เพื่อคุณภาพของงาน และเพื่อให้ข้อมูลนั้นเกิดความน่าเชื่อถือ เป็นที่ไว้วางใจของผู้ที่เกี่ยวข้อง กระบวนการทำงานของนักบัญชีต้องอาศัยความรู้ความสามารถทางด้านนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการปฏิบัติงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงาน โดยอาศัยหลักเกณฑ์ได้แก่ นวัตกรรมกระบวนการ นวัตกรรมกับเทคโนโลยี และนวัตกรรมกับการวัดผล เพื่อการประเมินความรู้ความสามารถของนักบัญชี และเป็นการเตรียมความรู้ให้กับนักบัญชีให้มีความพร้อมในการทำงานในเหตุการณ์ต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา นอกจากนักบัญชีต้องมีความรู้ความสามารถด้านนวัตกรรมแล้ว ยังต้องมีการประเมินประสิทธิภาพการทำงานของนักบัญชี ได้แก่ ด้านความน่าเชื่อถือ ด้านระยะเวลาในการปฏิบัติงาน และด้านผลของการปฏิบัติงาน โดยในทุกๆงานที่ทำเสร็จต้องมีความครบถ้วน ถูกต้อง และตรวจสอบได้ การกำหนดความสำเร็จของหน่วยงานตามแนวคิดของระบบการวัดผลเชิงดุลยภาพ Balanced Scorecard ประกอบด้วย 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการเงิน ด้านลูกค้า ด้านการดำเนินการภายใน และด้านการเรียนรู้และพัฒนา เมื่อกองทัพบกนำแนวทางของ Balanced Scorecard มาประยุกต์ใช้ในการวางแผนดำเนินงานของกองทัพ โดยพิจารณาปรับให้เหมาะสมกับวิสัยทัศน์ ภารกิจ หลักนิยม และเทคนิคการดำเนินงานของกองทัพ สามารถกำหนดมุมมองความสำเร็จของกองทัพได้เป็น 3 ด้าน ได้แก่ ด้านกำลังพล ด้านกระบวนการภายใน และด้านการเรียนรู้และพัฒนา ส่วนในด้านการเงินที่ไม่ได้นำมาเป็นตัวชี้วัดในการวัดผลความสำเร็จของหน่วยงาน เนื่องจากกองทัพบกไม่ใช่องค์กรธุรกิจ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่กำไร แต่อยู่ที่การสามารถรักษาเอกราชอธิปไตยของชาติ และความผาสุกของประชาชนไว้ได้ วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อศึกษาความรู้ความสามารถทางด้านนวัตกรรมของนักบัญชี ที่มีผลต่อความสำเร็จของหน่วยงานในกองทัพบก 2. เพื่อศึกษาประสิทธิภาพการทำงานของนักบัญชี ที่มีผลต่อความสำเร็จของหน่วยงานในกองทัพบก 3. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความรู้ความสามารถทางนวัตกรรม กับประสิทธิภาพการทำงานของนักบัญชี ที่มีผลต่อความสำเร็จของหน่วยงานในกองทัพบก ระเบียบวิธีการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือมาจากหน่วยการเงินนะครับ ที่ต้องจัดส่งรายงานการเงินให้กับกรมการเงินทางบกจำนวน 1,704 คน กลุ่มตัวอย่างใช้สูตรคำนวณของทาโร่ยามาเน่นะครับคำนวณได้จำนวน 324 คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลก็คือแบบสอบถามนะครับ แบ่งออกเป็น 6 ตอนนะครับ ได้แก่ ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปของนักบัญชีในกองทัพบก ตอนที่ 2 ข้อมูลทั่วไปของหน่วยงานในกองทัพบก ตอนที่ 3 ความคิดเห็นเกี่ยวกับความรู้ความสามารถทางนวัตกรรมของนักบัญชี ตอนที่ 4 ความคิดเห็นเกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงาน ตอนที่ 5 เป็นความสำเร็จของการทำงาน และตอนที่ 6 คือข้อเสนอแนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ รวบรวมข้อมูลจากทหารเหล่าการเงินสังกัดหน่วยงานภายในกองทัพบกครับ การวิเคราะห์ข้อมูลแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. การวิเคราะห์ข้อมูลสถิติเชิงพรรณนาครับ ประกอบด้วยค่าสถิติการแจกแจงความถี่ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน 2. การวิเคราะห์ข้อมูลสถิติเชิงอนุมาน ประกอบด้วยทดสอบความสัมพันธ์กันระหว่างตัวแปรอิสระ และการวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณ Multiple Regression Analysis ผลการวิจัยนะครับ พบว่า ส่วนมากเป็นนายทหารชั้นประทวนนะครับ คิดเป็นร้อยละ 67.60 มีระยะเวลาในการทำงานจนถึงปัจจุบันนะครับ 21-30 ปี คิดเป็นร้อยละ 31.50 จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับ คิดเป็นร้อยละ 43.80 เป็นหน่วยจัดทำบัญชีระดับกองพันนะครับ คิดเป็นร้อยละ 27.80 มีหน่วยขึ้นตรงน้อยกว่า 5 หน่วยนะครับ คิดเป็นร้อยละ 32.70 และมีระยะเวลาที่ดำเนินการมาแล้วของหน่วยงาน 51-75 ปีนะครับ คิดเป็นร้อยละ 46.90 ครับ ความคิดเห็นของผู้ตอบแบบสอบถามนะครับ 1. ความรู้ความสามารถด้านนวัตกรรมของนักบัญชี ด้านนวัตกรรมกระบวนการ มีผลต่อความสำเร็จของกองทัพบกด้านกำลังพลมากที่สุดครับ 2. ประสิทธิภาพการทำงานของนักบัญชี ด้านความน่าเชื่อถือ มีผลต่อความสำเร็จของกองทัพบกในด้านกำลังพลและด้านกระบวนการภายในมากที่สุดครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยนะครับ 1. สามารถนำความรู้จากผลการวิจัยไปปรับใช้ในการทำงาน เพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด 2. ได้รับความรู้เกี่ยวกับความรู้ความสามารถด้านนวัตกรรมของนักบัญชี ที่มีผลต่อความสำเร็จของกองทัพบกทั้งด้านกำลังพล ด้านกระบวนการภายใน และด้านการเรียนรู้และพัฒนา รวมถึงประสิทธิภาพการทำงานของนักบัญชี ในด้านความน่าเชื่อถือ ด้านระยะเวลาในการปฏิบัติงาน และด้านผลการปฏิบัติงาน ที่มีผลต่อความสำเร็จของกองทัพบกครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ